ถ่ายแล้วเราไม่ทำไม่สวยไง
ฉันอยากเล่าพาเข้าครัว สวัสดีค่ะทุกคน ฉันอยากเล่า Channel นะจ๊ะ
แช่ตู้เย็นไว้หลายวัน
วันนี้ฉันอยากเล่าพาทุกคนมาทำเมนูปลาอีกหนึ่งเมนูค่ะ นั่นคือเมนูทอดมันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าทอดมันเขาทำกันยังไงเนาะ ก่อนอื่นนะคะทุกคนเราทอดมันที่เราจะทำเนี่ยเราจะใช้แต่เนื้อปลาเท่านั้นนะ เราก็จะแล่แต่เนื้อปลาออกนะคะ แล้วก็เอาหนังไปตากแห้ง <laughs> ทำอย่างอื่นเนาะ ก็นี่คือวิธีแล่เนื้อปลาออกนะคะ หรือใครจะขูดจะอะไรก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของใครคนทำนะคะ ก็เสร็จแล้ว หลังจากที่แล่เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไปสับอีกทีหนึ่งให้มันละเอียดนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวไปดูต่อกันเลยค่ะ ก็หลังจากที่แล่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาสับให้มันละเอียดนะทุกคน โห สับแบบว่า เอาละเอียดเลยอะ เพราะว่ามันจะมีก้างเล็กๆน้อยๆอยู่บ้างนะคะ ก็สับให้ก้างมันละเอียดไปด้วย เพราะว่าบางทีอะ ถ้ามันไม่ละเอียดอะ เดี๋ยวเรากินไปแล้วเดี๋ยวก้างมันติดคอเนาะ หลังจากที่เราสับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาตำอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้เนื้อปลามันเหนียวมากขึ้นนะคะ มันเวลากินอ่ะ เราจะได้รู้สึกมันเด้งๆอ่ะ ก็ตำไปสักพักหนึ่งค่ะ จนเรารู้สึกว่ามันเหนียวแล้วก็พอได้จ้ะโอเคค่ะ มาถึงขั้นตอนการปรุงนะคะ ก็สิ่งแรกเราใส่พริกแกงไปก่อนเลยค่ะ พริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันนะ อันนี้ค่อยๆใส่นะคะ ถ้าพริกแกงเผ็ดมากอ่ะ เราก็ใส่น้อยๆเนาะ ค่อยๆเติมได้นะคะ แล้วก็ขยำให้มันเข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ปรุงด้วยน้ำตาลทรายนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ หรือใครจะใส่น้ำปลาก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของคนทำทานนะคะ ก็ปรุงได้ตามอัธยาศัยเลย ผงนัว รสดีใดๆก็ได้ค่ะ ตามที่ต้องการเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นวดสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ถั่วฝักยาว แล้วก็ ใบมะกรูดหั่นละเอียดเลยอ่ะ หรือจะซอยหยาบก็ได้นะ แล้วแต่คนกินทุกอย่างแล้วแต่คนกินหมดเลยค่ะ ก็ถ้าเป็นเราเราก็จะใส่ตามที่เห็นเนาะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดี แล้วเดี๋ยวเราก็ จะนำไปทอดให้ทุกคนดูเลย มาค่ะ เรามาทอดพร้อมกันนะคะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันนะคะ ไม่ต้องให้น้ำมันร้อนมากนะ เราก็ใส่ได้เลย แล้วก็เราทอดในไฟกลางนะคะ ทุกคน ค่อยๆปั้น แล้วก็ค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่ อันนี้เห็นน้ำมันจะเป็นสีเหลืองหน่อย เพราะว่าน้ำมันเราอ่ะ คือ ทอดอย่างอื่นมาก่อนแล้วนะคะ มันก็อาจจะทำให้ทอดมันดำไปบ้าง นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันเลยนะจ๊ะ โอเคทุกคน และนี่ก็คือทอดมันที่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกน้ำมันมันคือน้ำมันที่ทอดแล้ว มันก็เลยทำให้ มัน สีเข้มไปนิดนึงนะคะ ก็ถ้าใครชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะคะ เมนูไม่ยากค่ะ ลองทำดูถ้ามีปลาแล้วไม่รู้จะทำอะไร ลองมาทำทอดมัน ดูนะคะ ก็ยังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันสวัสดีค่ะ